วันนี้ได้เดินทางไปรับ ต้องบอกว่าคณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ท่านมหาเลิศศักดิ์วุฒิยาโนนะครับ ที่ได้เดินทางมาจากประเทศจีน แต่ก็มีรวมกันมาหลายประเทศนะครับ เช่นมาจากอเมริกา มาจากเปรู มีมาจากสิงคโปร์ด้วยนะครับ ก็จำนวนหนึ่งครับ ประมาณ 13 คน มาปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ 3 วัน เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ห้วยขาแข้งเนาะ อันนี้ก็เป็นห้วยขาแข้งคันทรีรีสอร์ทนะครับ ก็มาปฏิบัติในส่วนเรื่องเกี่ยวข้อง อันนี้ส่วนนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมนะครับ ผมดูแล้วเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการรักษานะครับบางอย่างนะครับ เช่นล้างภายในอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีดนตรีบำบัดด้วยนะครับ ของคนที่มาจากเปรูจะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะ ผมก็มีหน้าที่ในการขับรถรับส่งนะครับ ไปรับไปส่งก็จะมีรถตู้หนึ่งคัน แล้วก็รถกระบะสี่ประตูสำหรับขนสัมภาระนะครับ แบบนี้ และเวลาเดินทางกลับก็จะมีเหมือนกับทัวร์เที่ยว แวะมาตามรายทาง ก็หลายๆที่นะครับ ออกจากรีสอร์ทแล้วจุดแรกหรือว่า next station แรกนี่ก็คือ จะเป็นวัดถ้ำประทุนนะครับ วัดถ้ำประทุน และอีกสักครู่แล้วจะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายในส่วนของวัดถ้ำประทุน อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพราะว่าห้วยขาแข้ง
อาจารย์นั่งขั้นไหนครับ
ก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับ อันนี้ขบวนก็จะเริ่มเคลื่อน ขบวนออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคณะศิษยานุศิษย์เป็นคณะเล็กๆนะครับ ในอนาคต อาจจะเป็นคณะที่ ใหญ่กว่านี้นะครับ จาก ปากต่อปากของชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าที่นี่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี นะครับ อยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต นะครับห่างประมาณสัก 2-3 กิโลเท่านั้นเองนะครับ พระอาจารย์ท่าน มีความสามารถในด้านการสื่อสารภาษานะครับ สามารถที่จะคุยกับชาวต่างชาติได้ แล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับ การนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆได้ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ก็จะ รวมกันมานะครับ อันนี้ครับก็เป็นจุดแรกนะครับ ก็คือวัดถ้ำประทุนนะครับ ไม่ได้ถ่ายป้ายมานะครับ อันนี้เป็น เหมือนกับว่าเป็นโบสถ์ที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จ กำลังสร้างอยู่นะครับ เป็นโบสถ์ กึ่งไม้กึ่ง ปูนนะครับ ด้านล่างเป็นปูน ด้านบนเป็นไม้นะ สวยงามมากครับข้างบนพอดีผม ไม่ได้ขึ้นไปบันทึกข้างบนนะครับ ผมเคยขึ้นไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ ข้างบน คราวนี้ผมอยากจะพามาดูต้นไม้ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วแกะสลัก พระนอนทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมได้สอบถามคนที่อยู่ในวัดที่เขา รู้ประวัติความเป็นมาของไม้ต้นไม้ดีมากนะครับ เขาบอกเป็นไม้ตะเคียน นำมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ โดยทหารนะครับนำขึ้นมา เสร็จแล้วบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ย จะเป็นจังหวัด นครราชสีมาเป็นผู้ที่จะ ซื้อไม้ต้นนี้ เส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรกว่านะครับ ยาวก็หลายเมตร น้ำหนักรวม70 ตันครับ เสร็จแล้วก็ พอดีติดต่อกับจังหวัด นครราชสีมาไม่ได้ ก็เลยทางเขาประกาศขายว่างี้นะพอดีทางวัดธรรมปทุนท่านทราบท่านก็เลย หลวงพ่อก็เลย สนใจก็เลยไปซื้อมาในราคา 1,700,000 บาทนะครับ แล้วก็รถ ลากมาส่งนะครับ วิธีเอาขึ้นรถลากนี่ เครนไม่สามารถยกได้นะครับ 70 ตันยกไม่ได้นะครับเขาใช้วิธีใช้รถแบคโฮขุดเป็นร่องลงไปเสร็จแล้วเอารถลงไปอยู่ข้างล่าง
เจ้าที่ สวยงาม
แล้วก็ใช้รถแบคโฮนี่2 คันแล้วก็ดันหัวท้ายนะครับ เข้ามานะครับ นี่คือสิ่งที่แรกนะครับ เสร็จแล้วก็แกะสลัก ข้างละ 300,000 รวมแล้ว2 ล้านกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ ผ่านมาจุดที่2นะครับ next station ต่อไปก็จุดที่2เนี่ย ก็พานำเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะเห็นช้างนะครับ ก็เป็นโขลงเลยนะครับ รับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะดูเกี่ยวกับ โบราณสถานในจังหวัด อยุธยานะครับ วันนี้มีเวลาไม่นานนะครับ ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็อาจจะเยี่ยมชมไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า โบราณสถานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้เยอะมากนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะชื่นชอบในการที่จะมาดู ประวัตินะครับ ที่เป็น มรดกของโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็พาเที่ยวเยี่ยมชม โดย ไกด์นำเที่ยวโดยพระอาจารย์นะครับ ผมก็เป็นคน ขับรถดูแลต่างๆ แล้วก็อาจจะถ่ายคลิปวิดีโอ มาตัดต่อ บ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอามาลงในช่อง YouTube ของตัวเอง แล้วก็ ช่อง YouTube ของสำนัก ปฏิบัติธรรมพุทธบารมีด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่ง ในการมาปฏิบัติธรรมของชาวต่างชาตินะครับ ผมใช้คำว่าพุทธบารมี นานาชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในการเดินทาง นะครับ กลับมาจาก ห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานีเสร็จแล้วก็มาแวะ ตามรายทางครับ วัดถ้ำประทุน แล้วก็มาแวะที่ เรียกว่าโบราณสถานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็เดินทางกลับถึงสำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี กลุ่มศิษยานุศิษย์ก็จะพักผ่อนในกรุงเทพมหานคร ประมาณ 4-5 วัน แล้วก็เขาก็จะเดินทางกลับ แล้วครั้งต่อไปก็อาจจะจัดกลุ่มมาใหม่ นะครับ อาจจะเป็นกลุ่มที่มีจำนวนคนมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เอามาบอกกล่าวเล่าสิบให้กับ FC แฟนคลับได้รับทราบนะครับ ความเป็นมาคือว่ากิจกรรมของสำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมี เป็นบางส่วนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ